สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง 789 นำโชค ชาแนล นะครับ วันนี้จะพามาพบกับแนวทางลาวสตาร์ ปกติและ VIP ประจำวันที่ 14 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ให้เป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน อยากเข้ากลุ่มเพื่อรับแนวทางลาวสตาร์เม็ดเดียว หรือแนวทางที่ไม่ได้วางไว้ในช่อง YouTube ให้แอดไลน์สอบถามรายละเอียดได้ที่ ID ไลน์นี้นะครับ วันที่ 13 ผลออกรอบปกติ 00223 รอบ VIP 01804 เมื่อวานนี้นะครับ วันที่ 13 ให้ 8 กับ 9 นะครับ ก็ 8 มานะครับ 8 มา V เจาะแตกนะครับ 8118 นะฮะ เจาะแตก V นะครับ 18 เราเน้นให้นะครับ เม็ดเดียว 2 เม็ดก็แตกเหมือนกันนะ ก็ยินดีกับคนที่ถูกเมื่อวานด้วยนะครับ นี่ฮะ มาดูเลขเด่นวันนี้นะครับ ว่าจะมีเลขอะไรครับ เด่นวันนี้นะครับ 4 และ 5 ครับ เจาะ 2 ตัวครับ 4 6 4 9 4 2 4 5 5 6 5 9 5 2 5 5 วันนี้เราเน้นไปที่ 49 กับ 52 ครับ เจาะ 3 ตัว 3 4 9 6 5 2 0 4 6 7 5 6 ครับ 756 นะครับ ID Line ก็ตามนี้นะครับ สรุปลาวสตาร์วันนี้นะครับ เด่น 4 กับ 5 เน้น 4952 เจาะ 3 ตัวนะครับ 652 วันนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ